ออกจากห้องที่เก็บอาวุธก็ทะลุเข้าสู่อีกห้องหนึ่งซึ่งมีหีบและลังของวางอยู่แน่นขนาดเช่นเดียวกัน เสียงเพลงนั้นยังคงดังและชัดขึ้นเรื่อยๆแสดงว่าได้เข้ามาใกล้บริเวณต้นกำเนิดเสียงนั้นเต็มทีแล้ว ภายในห้องที่เขากำลังย่องๆไปอยู่นี้มืดทึบอากาศก็เย็นจัด เดินต่อไปได้สักหน่อยก็พ้นและทะลุมายังอีกห้องหนึ่ง แสงไฟสว่างส่องลอดออกมา เสียงเพลงอันเศร้าสร้อยจบลงทุกสิ่งทุกอย่างในถ้ำมีแต่ความเงียบ สองพี่น้องหยุดนิ่งดวงตาทั้งสองคู่จ้องไปยังห้องที่เห็นอยู่เบื้องหน้า พยายามเงี่ยหูฟังแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงใดๆอีก เราเข้าไปดูกันเถอะ เบาๆด้วยนะเอกบอกน้องสาวแล้วพากันย่องไปแอบดู ภาพที่ปรากฏแก่สายตานั้นทำให้เด็กทั้งสองรู้สึกประหลาดใจยังคาดไม่ถึง ตะเกียงโป๊ะขนาดใหญ่ตั้งอยู่บนผนังหินแสงมันสว่างโพลงส่องให้เห็นร่างร่างหนึ่งที่กำลังนั่งฟุบหน้าอยู่บนโต๊ะข้างเตียงนอน ครู่ต่อมาร่างอันบอบบางนั้นก็ค่อยๆเงยขึ้นเผยให้เห็นดวงหน้าที่เหี่ยวย่นหม่นหมองของคนแก่ผมขาว แกนั่งนิ่งมือมองไปที่ผนังหินด้วยท่าทางซึมเศร้า เหมือนกำลังจะครุ่นคิดถึงอะไรอยู่ในใจ โดยไม่ได้สังเกตหรือรู้ตัวเลยว่ากำลังตกอยู่ในสายตาของเด็กสองคนที่เฝ้ามองแกอยู่อย่างฉงนสนเท่ แกลุกขึ้นพลางถอนหายใจอย่างรุนแรงราวกับจะสลัดความกลัดกลุ้ม ผิวของแกขาวจนออกซีดแกเดินไปเดินมาวนเวียนอยู่ในห้องรอบแล้วรอบเล่า ที่ถัดขึ้นไปบนหัวเตียง เอกเห็นรูปคนในชุดทหารขนาดใหญ่แขวนอยู่คงจะเป็นบุคคลสำคัญที่ชายชราผมขาวคนนี้เคารพนับถืออย่างแน่นอน นอกจากนั้นตรงข้างเตียงนอนก็มีเครื่องเล่นจานเสียงเก่าๆวางอยู่ มันคงจะเป็นต้นกำเนิดของเพลงที่ทั้งสองพี่น้องได้ยินเมื่อครู่นี้เอง แกเดินวนมาทางประตูแล้วท่าทางของแกดูเหงาหงอยน่าสงสารไม่มีวี่แววของพิษภัยใดๆที่น่ากลัวเลย ตา ตาครับ เอกตัดสินใจเรียกทันทีเขาเห็นชายชราคนนั้นสะดุ้งเฮือกขึ้นสุดตัว หันมามองหน้าด้วยท่าทางประหลาดใจอย่างสุดขีดแกยืนตะลึงนิ่งงันไปราวกับจะไม่เชื่อในสายตา แล้วเอกกับอ้อก็ได้ยินเสียงชายชราละล่ำละลักพูดอะไรออกมาเร็วปรือด้วยภาษาที่ฟังแล้วไม่เข้าใจ แกค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เด็กทั้งสองอีก ผมหลงป่ามาครับมาพบที่นี่เข้าโดยบังเอิญ คุณตาขาคุณตาอยู่ที่นี่คนเดียวหรือคะ อ้อร้องถาม โอ้เด็กไทยเด็กไทยจริงๆมาได้อย่างไรกันเป็นเวลากว่า20 ปีแล้ว ที่ฉันต้องเฝ้าถ้ำนี้อยู่อย่างโดดเดี่ยว ฮ่า ฉันยังพูดไทยชัดอยู่หรือเปล่าเจ้าหนูฉันเป็นคนญี่ปุ่นเป็นทหารของสมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิ แต่ฉันก็รักเมืองไทยเพราะฉันอยู่ในเมืองไทย ตาเป็นทหารญี่ปุ่นเหรอคะ อ้อถามด้วยความประหลาดใจ ใช่แล้วแม่หนู แล้วตามาอยู่ในถ้ำบนภูเขานี้ได้ยังไงคะกลางป่าลึกด้วย นายทหารชราคนนั้นนิ่งงันไปอีกดวงตาของแกฉายแววแห่งความขมขื่น สงครามน่ะสิแม่หนู เมื่อสงครามระเบิดขึ้นลูกพระอาทิตย์ก็ตะลุยไปทั่วเอเชียเพื่อประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าจักรพรรดิ ตาก็เป็นลูกพระอาทิตย์คนหนึ่งที่บุกเข้าไปจนถึงประเทศพม่าแล้วก็กลับเข้ามาสู่เมืองไทยอีกครั้งเมื่อแพ้สงคราม มาช่วยกันขนอาวุธขนสมบัติที่ยังเหลืออยู่ซ่อนไว้ในถ้ำแห่งนี้ เพื่อว่าสักวันหนึ่งพวกเราจะได้ลุกขึ้นอีกครั้งตามคำสั่งของท่านแม่ทัพ แต่อะไรครับตา คงเป็นไปไม่ได้เสียแล้ว เพราะตอนนี้ไม่มีใครเหลืออยู่อีกเลยรวมทั้งซายูริ ที่หายไปอย่างไม่มีวันกลับ ชายชราเล่าอย่างเศร้าสร้อยแกเดินส่วนเซไปนั่งลงที่เตียงนั้นอีก ใครคะซายูริ เขาเป็นเพื่อนทหารที่เฝ้าถ้ำนี้อยู่กับตาน่ะสิแต่เมื่อปีที่แล้วเขาบอกว่าจะออกไปฟังข่าวคราวเพื่อติดต่อกับโลกภายนอกแต่เขาก็หายไปไม่กลับมาอีกตั้งแต่นั้น เอกและอ้อหวนคิดถึงสิ่งหนึ่งขึ้นมาได้ทันทีนั่นคือคำพูดของกลุ่มคนที่บ้าสมบัติลายแทงคนเหล่านั้นพูดถึงการปล้นและฆ่าทหารญี่ปุ่นแก่ๆคนหนึ่งเพื่อแย่งลายแทงขุมทรัพย์ สองพี่น้องคิดว่ามันจะต้องมีส่วนเกี่ยวพันกันอย่างไม่มีปัญหา บ้านเมืองตอนนี้เป็นยังไงบ้างเจ้าหนู กองทัพอังกฤษกับอเมริกันยังยึดเมืองไทยอยู่หรือเปล่า ทหารชราถามเอกและอ้อรู้สึกงงไม่เข้าใจคำถามนั้นเลย ไม่มีแล้วครับตาเมืองไทยเป็นอิสระไม่เป็นเมืองขึ้นของใครครับ แต่เมืองไทยก็แพ้สงครามเหมือนกับญี่ปุ่น ทหารชรายังคงยืนกรานอยู่เช่นเดิม ผมงงไปหมดแล้วครับตา สงครามไหนกัน ผมไม่รู้เลย เพราะตอนนี้เมืองไทยก็ปกติดีทุกอย่าง ไม่มีทหารอเมริกัน ไม่มีทหารอังกฤษ หรือว่าชาติไหนๆในเมืองไทย มีแต่ทหารไทยเท่านั้นครับ ถ้าอย่างนั้นตาคงจะเข้าใจอะไรผิดเสียแล้ว เพราะโลกเปลี่ยนแปลงไป และตาก็หลบอยู่แต่ในถ้ำจึงไม่ได้ทราบข่าวคราวจากโลกภายนอกเลย ทหารชราครุ่นคิดอย่างหนัก ญี่ปุ่นก็เหมือนกันครับตา ครูผมเคยบอกว่า ญี่ปุ่นก็เป็นอิสระครับ ให้ เป็นอย่างนั้นจริงเหรอเจ้าหนู ทหารชราพูดเหมือนไม่เชื่อที่เด็กชายเล่า จริงๆครับ เดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เจริญร่ำรวย มีเศรษฐกิจที่ดีที่สุดในโลกประเทศหนึ่งครับ เชื่อเถอะค่ะคุณตา พวกหนูไม่โกหกหรอก ชายชราพยักหน้าอย่างพึงพอใจ รอยยิ้มปรากฏขึ้นในตาของแกแจ่มใสขึ้นทันที เป็นข่าวดีเหลือเกิน ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะได้ยินข่าวที่ดีเช่นนี้ ทุกคนในญี่ปุ่นคงจะมีความสุข สุขที่ญี่ปุ่นได้เป็นประเทศอิสระ ทหารชราพูดกับตัวเอง แล้วตารีรีของแกก็เศร้าลงอีก เมื่อหวนคิดถึงตนเอง ซึ่งต้องมาหลบๆซ่อนๆเฝ้าทรัพย์สมบัติอยู่อย่างเดียวดายในถ้ำแห่งนี้ แกต้องทนผจญทุกข์อดอยากหิวโหย คนญี่ปุ่นรุ่นใหม่ คงจะไม่มีใครนึกถึงความเจ็บปวดของสงคราม ทุกคนคงจะลืมเหล่าทหารหาญในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองหมดแล้ว พวกเขาเหล่านั้นคงจะไม่มีใครรู้ว่ายังมีทหารเหลืออยู่อีก ฉันปิดทองหลังพระเสียแล้ว ไม่มีประโยชน์อันใดที่จะมามัวเฝ้าสมบัติอยู่เช่นนี้ มา มาสิเจ้าหนู ตามตามา ตาจะพาไปดูสมบัติที่ตาเฝ้าไว้ พวกหนูเป็นคนนำข่าวดี นำข่าวแห่งอิสรภาพมาให้ตา ตาจะตอบแทนด้วยการให้ดูของที่หนูไม่เคยเห็น อยากครับตา แต่ผมก็เห็นมีแต่อาวุธทั้งนั้นเลย ยังมีอีก เดี๋ยวก็จะได้เห็น เร็วสิ ตามมา ทหารชราเดินนำเด็กทั้งสองไปอย่างรวดเร็ว ตรงไปยังอีกห้องหนึ่ง เอกและอ้อเห็นหีบเหล็กวางเรียงกันอยู่ 4-5 ใบ ทหารชราเดินไปเปิดฝามันออก ดูเอาสิ มันมีอะไรอยู่ข้างใน เห็นไหม เอกและอ้อเดินเข้าไปชะโงกหน้ามองอย่างงงๆแต่แล้วเขาก็ต้องเบิกตาโพลง เมื่อเห็นว่าในหีบนั้นมีทองคำแท่งเหลืองอร่ามวางเรียงอยู่เต็มหีบ ชายชราหัวเราะอย่างพอใจนี่ละ สมบัติที่ตาเฝ้ามานานแสนนาน โดยหลงคิดว่าประเทศญี่ปุ่นและประเทศไทย ยังเป็นผู้แพ้สงครามอยู่ เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ตาก็เห็นจะหมดภาระสักที ตาหมายความว่ายังไงครับ ก็หมายความว่าตาจะออกไปจากถ้ำนี้ไปกับพวกเจ้าสองคน เพื่อเปิดเผยขุมทรัพย์แห่งนี้ให้โลกรู้ ทางรัฐบาลไทยและญี่ปุ่น จะได้มาขนมันกลับออกไปใช้ประโยชน์จะเป็นการดีกว่าที่จะปล่อยให้มันฝังอยู่ในถ้ำนะสิ หีบใบอื่นๆก็มีทองคำอยู่ทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ ใช่แล้วทองคำทั้งนั้นแหละ ทหารชราบอกแล้วพาเด็กทั้งสองเดินดูห้องหับภายในถ้ำนั้นต่อไป พวกเจ้าทั้งสองนี่บ้านอยู่ไหนกันล่ะทำไมถึงหลงป่ามาถึงที่นี่ได้ เอกและอ้อผลัดกันเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังทันที ตอนหนึ่งเอกถามด้วยความสงสัยขึ้นว่า ผมเห็นเรือยนต์ติดปืนกลจอดอยู่ข้างล่างลำหนึ่งด้วยครับ ไม่ทราบว่ามีทางเข้ามาทางไหนได้อีกเพราะเรือลำนั้นใหญ่คงจะลอดเข้ามาทางที่ผมกับน้องเข้าไม่ได้แน่ๆมีทางลับอยู่อีกแห่งหนึ่ง เดี๋ยวตาจะพาเจ้าไปดู เราจะไปจากที่นี่ด้วยเรือลำนั้นแหละ ทหารชราบอก มันยังวิ่งได้อยู่เหรอครับ ได้สิ มันเป็นเรือที่ดีมากตามันติดเครื่องดูแลมันอยู่เสมอตลอดเวลาที่ผ่านมาแต่ไม่เคยพามันแล่นออกไปไกลเพราะกลัวว่าเครื่องบินลาดตระเวนอเมริกันจะเห็นเข้า แต่ตอนนี้ตารู้ความจริงแล้ว แม้จะรู้ช้าไปตั้ง20 กว่าปี แต่มันก็ยังไม่สายหรอกเพราะตายังไม่ตาย ตารู้ทางกลับออกไปจากป่านี้เหรอครับ รู้สิเราแล่นเรือตามลำธารสายนี้ออกไปอีกนิดหน่อยก็จะถึงแม่น้ำแคว ตามแม่น้ำแควออกไปไม่ช้าก็จะพบหมู่บ้าน เราจะขึ้นฝั่งที่นั่น และไปกรุงเทพด้วยกัน ตอนที่สงครามยังไม่เกิดขึ้นตาเป็นหมอฟันอยู่ที่นั่น แต่ตอนนี้ตาไม่แน่ใจเสียแล้วว่าจะจำกรุงเทพได้หรือเปล่า กรุงเทพคงจะเปลี่ยนแปลงไปมาก หากว่าเหตุการณ์บ้านเมืองเป็นไปตามที่พวกหนูเล่าให้ตาฟัง นายทหารชราพูดอย่างใคร่ครวญ ถ้ำนี้มีทางเข้าได้ทางลำธารใต้ภูเขาแห่งเดียวเท่านั้นเหรอครับ ยังมีอีกทางหนึ่งก็ทางลับอย่างที่ตาบอกไงล่ะ ไม่มีใครรู้หรอกนอกจากตาและซายูริเท่านั้น ทหารชราพูดถึงเพื่อนทหารของเขาอีก เอกและอ้อมองหน้ากัน จึงได้เล่าเรื่องราวการปล้นลายแทงและเรื่องของกลุ่มคนบ้าสมบัติให้ทหารชราฟังทันที เอ ถ้าอย่างนั้นเห็นทีจะไม่ได้การเสียแล้ว ตาคิดว่าคนพวกนั้นคงจะวนเวียนอยู่แถวแถวนี้ และบางทีพวกมันอาจจะหาทางเข้าถ้ำนี้จนพบก็ได้ ทหารชรามีท่าทางวิตกขึ้นมาทันที แกวิ่งนำหน้าเอกและอ้อลงไปทางเบื้องล่าง เอกวิ่งตามเมื่อมาถึงลำธารตรงที่เรือจอดอยู่ แกก็ร้องลั่น เมื่อเห็นเรือของเอกและอ้อ เอ๋ นี่มันเรือของสายูรินี่ โธ่เอ๋ย เพื่อนคงจะต้องตายด้วยมือของโจรเหล่านั้นแล้วจริงๆ นายทหารชราคร่ำครวญ หนูเป็นคนเจอค่ะตา อ้อบอก ซายูริคงจะออกไปทางนั้น ซึ่งเป็นทางที่ปลอดภัย เขาคงซ่อนเรือไว้ แล้วเดินลัดป่าออกไปจนกระทั่งพบกับพวกโจรเหล่านั้นเข้า มันจึงได้ฆ่าเขาและแย่งเอาลายแทงนั้นไปเสียด้วย แล้วทหารชรากับเอกก็ช่วยกันลากเรือลำนั้นมาบังไว้กับโขดหินใหญ่ ตาลองติดเครื่องเรือให้หนูดูหน่อยสิคะ อ้อร้องขอ ทหารชรากระทำตามอย่างยินดี อึดใจเดียว เรือยนต์ลำนั้นก็กระหึ่มขึ้น แกขับมันวิ่งวนอยู่ในบริเวณนั้นรอบหนึ่งจึงดับเครื่องจอดมันไว้อย่างเดิมตรงหลังโขดหิน เราไปข้างบนกันได้แล้ว ตาคิดว่าพวกโจรเหล่านั้นมันคงจะยังหาทางเข้าถ้ำไม่ได้หรอก เพราะมันไม่มีเรือ เว้นเสียแต่ว่ามันจะรู้ทางลับบนสันเขา แต่ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ถ้าพวกนั้นรู้แล้วครับ เราจะทำยังไงกันดี เอกถามอย่างกังวล ชายชราหัวเราะหึ่ๆในลำคอ จะทำยังไงน่ะหรือเจ้าหนู ตาก็จะทำตามวิธีของทหารพระเจ้าจักรพรรดิน่ะสิ พูดแล้วชายชราก็หัวเราะอย่างเหี้ยมเกรียม